คุณนะครับแม่อ้อมก็ลงคลิปเยอะๆก็เลยลงสั้นๆก็ได้ครับ แต่ของของของผมอะ <coughs> ของผมเอ่อตะกี้ถามคุณยุพินไปว่าคุณยุพินบนธรรมชาติ เจ้ามีตังนี่เราทำเขานะครับเราทำเขา เจ้ามีทรัพย์ก็จะเป็นวัวลูกติดเอ ผมใส่แค่คลิปเดียวครับเอฟเฟกต์อะ แล้วก็เหมือนลองกดโปรโมทดูมันโปรโมทไม่ได้ครับก็เลยพอ นี่ก็เจ้ามีตังนะครับเจ้ามีตัง เป็นเพศเมียครับเพศเมียกี่เดือนแล้วเนาะเดี๋ยวครับสี่เดือนใช่ไหมสี่เดือน น่าจะสี่เดือนแล้ววินาทีครับแล้วก็ให้ใส่เอฟเฟกต์หรือสติกเกอร์หรือว่าเป็นข้อความครับเพราะว่าหลังๆนี่คลิปคลิป reel ผมจะเอ่อคลิป reel ผมค่อนข้างจะสั้น จะสั้นแล้วก็ผมไม่ค่อยครับสี่เดือน เกือบเกือบสี่เดือนแล้วครับเกือบเกือบสี่เดือนเนี่ยครับลูกวัวก็ หลบแดดครับนอนหลบแดดนะครับผมนอนหลบแดดครับสี่เดือน เกือบเกือบสี่เดือนแล้วครับเกือบเกือบสี่เดือนเนี่ยครับลูกวัวก็ หลบแดดครับนอนหลบแดดนะครับผมนอนหลบแดดจะมืดๆหน่อยครับ จอก็จะมืดๆหน่อยมัน มันปรับไม่ค่อยได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณใส่กำลังรับชมด้วยครับแล้วก็คุณสู้ชีวิต ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> มาเจอกันสองคนเจอกันไปเจอกันมา ขอบคุณนะครับไม่ค่อยได้ใส่ข้อความอะไรเยอะบางคลิปผม จะสั้นแล้วก็ไม่มีข้อความ เขาก็เลยแนะนำว่าเป็นสิบห้าวิแล้วก็ใส่ข้อความหรือใส่สติกเกอร์หรือใส่เอฟเฟกต์อะไรแบบนี้ครับแต่ผมไม่ได้เจ็ดนาที มาสั้นๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วครับมาสั้นๆมาทักทายเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมต้นธรรมชาติ เจ้ามีตังนี่เราทำเขานะครับเราทำเขา เจ้ามีทรัพย์ก็จะเป็นวัวลูกติดขอบคุณทั้งสี่ดวงตาครับ ขอบคุณทั้งสี่ดวงตาเลยนะครับผมก็จะขึ้นแบบ เอ่อจะบอกว่าเป็นสุ่มสุ่มเวลาได้ครับว่างตอนไหนช่วงบ่ายก็เวลาหนึ่งร้อนมากครับร้อนมากเมื่อกี้ผมเช็คอุณหภูมิได้สี่สิบองศาครับไม่รู้ที่อื่นก็ร้อนแบบนี้หรือเปล่าผมเช็คอุณหภูมิได้สี่สิบองศา เอ่อจ้าสู้ๆจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณคุณยุพินมีปัญหาเลย ไม่ค่อยร้อนหรือเปล่าครับไม่ค่อยร้อนนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งที่เหลือครับทุกๆดวงตาเลยนะครับผมตัวเองนะครับเนี่ย สวัสดีนะครับสวัสดีคุณยุพินด้วยครับผม สวัสดีนะครับไม่แน่ใจยังเข้ามาหรือเปล่าครับเห็นชื่อแวบๆเข้ามานะครับแต่เอฟเฟกต์กับสติ๊กเกอร์ผมจะใส่ข้อความแทน เพราะผมคิดว่าข้อความมันน่าจะไม่มีปัญหา ร้อนมากร้อนว่าร้อนมากครับแม่อ้อมร้อนมากสี่สิบองศาแต่เอฟเฟกต์กับสติ๊กเกอร์ผมจะใส่ข้อความแทน เพราะผมคิดว่าข้อความมันน่าจะไม่มีปัญหา ร้อนมากร้อนว่าร้อนมากครับแม่อ้อมร้อนมากสี่สิบองศาจ้ามาเลี้ยงวัว มาเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวป่ะจ้าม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 าเกาให้ลูกวัวครับในสวนนี่แหละครับในสวนในนาเรานี่แหละครับ ปล่อยให้เขาอยู่ในไม่ได้มากครับร้อนมากเมื่อกี้ผมเช็คอุณหภูมิได้สี่สิบองศาครับไม่รู้ที่อื่นก็ร้อนแบบนี้หรือเปล่าผมเช็คอุณหภูมิได้สี่สิบองศาเอ่อจ้าสู้ๆจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณคุณยุพิษขึ้นเวทีหรือเปล่าเนาะไม่รู้แกงอยู่หรือเปล่าของผมแม่อ้อมเอ่อของผมเนี่ยเขาแนะนำว่า เออเหมือนคลิปเรียวอ่ะคลิปเรียวอ่ะเออ ผมใส่แค่คลิปเดียวครับเอฟเฟกต์อ่ะ แล้วก็เหมือนลองกดโปรโมทดูมันโปรโมทไม่ได้ครับก็เลยพอ จะมืดๆหน่อยครับ จอก็จะมืดๆหน่อยมัน มันปรับไม่ค่อยได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณใส่กำลังรับชมด้วยครับแล้วก็คุณสู้ชีวิตก็ให้ลูกมาสามตัวแล้วครับให้ลูกมาสามตัวที่ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่ในสวนเราเนาะให้สามตัวแล้ว ท้องแรก ท้องแรกเห็นบอกเป็นแฝดด้วยครับแต่ว่าครับผม สี่สิบองศาสี่สิบองศาอันนี้เพิ่งต้นเมษานะครับเนี่ยสี่สิบองศาแล้ว สุดๆต้นธรรมชาติ เจ้ามีตังนี่เราทำเขานะครับเราทำเขา เจ้ามีทรัพย์ก็จะเป็นวัวลูกติดไลฟ์แป๊บๆครับเพราะว่า ไลฟ์นานไม่ได้ครับเดี๋ยวเครื่องร้อนนะครับผม คือปกติก็เวลาทุ่มครึ่งครับช่วงนี้ก็ขึ้นแบบปั๊บๆครับปั๊บๆไม่ได้ใส่อะไรเลย คือไม่ค่อยมีข้อความไม่มีอะไรเลยไม่เหมือนไม่มีลูกเล่นนะครับ เขาก็เลยแนะนำว่าให้ใส่ให้ใส่แต่แต่ผมคิดว่า ครับขอดูเวลาก่อนนะครับ มาแบบสั้นๆครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเหมือนเมื่อวานครับเดี๋ยวจะเหมือนเมื่อวานเครื่องจะร้อนเกินไปนะครับ เมื่อวานเจ็ดนาที มาสั้นๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอีกแล้วครับมาสั้นๆมาทักทายเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม ก่อนก่อนเมื่อกี้สี่สิบองศาที่ผมเช็คเช็คดูก่อนที่จะขึ้นเนี่ยครับ สี่สิบองศา ร้อนสุดๆไปเลยครับร้อนสุดๆไปเลยร้อนสุดๆหนึ่งช่วงเช้าก็รอบหนึ่งนะครับผมเอาเวลาแน่นอนไม่ได้ครับช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเนาะแต่ว่าช่วงช่วงค่ำๆก็ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะครับเวลาปกติแต่มาเพิ่มก็คือเป็นสองเจ็ดนาที มาสั้นๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วครับมาสั้นๆมาทักทายเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณใสด้วยครับกำลังจะลงแล้วครับเดี๋ยวนะครับขอขอดูเวลานะครับเพราะว่ามันร้อนมากครับเดี๋ยวเครื่องจะมีปัญหาหกนาทีแล้วครับ ก็ลมร้อนครับก็เป็นลมร้อนเนาะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีลมเนาะ ยังมีลมแบบพอระบายพอพัด คลายร้อนได้นิดหน่อยๆครับขอบคุณทั้งสี่ดวงตาครับ ขอบคุณทั้งสี่ดวงตาเลยนะครับผมก็จะขึ้นแบบ เอ่อจะบอกว่าเป็นสุ่มสุ่มเวลาได้ครับว่างตอนไหนช่วงบ่ายก็เวลาหนึ่งรอบช่วงสั้นๆแบบนี้แหละครับผม เมื่อกี้ผมพักเครื่องไปเกือบชั่วโมงปิดเครื่องแล้วเปิดปิดเครื่องไว้เกือบครึ่งเออเกือบเกือบชั่วโมงครับ วันนี้ก็เลยไม่น่าครับขอดูเวลาก่อนนะครับ มาแบบสั้นๆครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเหมือนเมื่อวานครับเดี๋ยวจะเหมือนเมื่อวานเครื่องจะร้อนเกินไปนะครับ เมื่อวานก็ให้ลูกมาสามตัวแล้วครับให้ลูกมาสามตัวที่ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่ในสวนเราเนาะให้สามตัวแล้ว ท้องแรก ท้องแรกเห็นบอกเป็นแฝดด้วยครับแต่ว่า ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> มาเจอกันสองคนเจอกันไปเจอกันมา ขอบคุณนะครับขอบคุณเลยว่าแบบร้อนมากหยุดการทำงานเลยอ่ะ แบบโอ้โหสุดเลย ขนาดอยู่อยู่ใต้ร่มครับแล้วก็พักเครื่องนานแล้วเหมือนกันเนาะขอบคุณนะครับสวัสดีครับคุณ คุณคนสู้ชีวิตขอบคุณนะครับคลิปเดียวเหรอครับใช่ครับคลิปเดียว คลิปเรียวเขาของผมเขาแนะนำว่าประมาณสิบห้าแบบมืดๆหน่อยครับ จอก็จะมืดๆหน่อยมันมันปรับไม่ค่อยได้แล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณใส่กำลังรับชมด้วยครับแล้วก็คุณสู้ชีวิตแหม ผมใส่แค่คลิปเดียวครับเอฟเฟกต์อะ แล้วก็เหมือนลองกดโปรโมทดูมันโปรโมทไม่ได้ครับก็เลยพอ ใส่บอก <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณ จะมีตังค์ <laughs> เดี๋ยวอยู่ใกล้กล้องเลยอยู่ใกล้กล้องเลย อยู่ใกล้กล้องเกินไปขอวินาทีครับแล้วก็ให้ใส่เอฟเฟกต์หรือสติ๊กเกอร์หรือว่าเป็นข้อความครับเพราะว่าหลังๆนี่คลิปคลิป reel ผมจะเอ่อคลิป reel ผมค่อนข้างจะสั้น จะสั้นแล้วก็ผมไม่ค่อยใส่ก็สวัสดีคุณใสสวัสดีสวัสดีใครนอกครับ <laughs> ผมมองจอไม่ค่อยชัดขออภัยนะครับผมขอขอดูเวลานิดนึงนะครับขอบคุณนะครับต้นธรรมชาติ เจ้ามีตังนี่เราทำเขานะครับเราทำเขา เจ้ามีทรัพย์ก็จะเป็นวัวลูกติดเลย สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณใสด้วยครับกำลังจะลงแล้วครับเดี๋ยวนะครับขอขอดูเวลานะครับ เพราะว่ามันร้อนมากครับเดี๋ยวเครื่องจะมีปัญหาหกนาทีแล้วครับจ้ามาเลี้ยงวัวมาเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวป่ะจ้าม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 าเกาให้ลูกวัวครับในสวนนี่แหละครับในสวนในนาเรานี่แหละครับ ปล่อยให้เขาอยู่ในไม่ได้ครับผม สี่สิบองศาสี่สิบองศาอันนี้เพิ่งต้นเมษานะครับเนี่ยสี่สิบองศาแล้ว สุดๆเครื่องร้อนจนตัดไปเลยครับวันนี้คง คงไม่นานครับคงอยู่ไม่นานครับขึ้นมาแบบสั้นๆนะครับผมสวัสดีครับ คุณยูเบโนสวัสดีวินาทีครับแล้วก็ให้ใส่เอฟเฟกต์หรือสติ๊กเกอร์หรือว่าเป็นข้อความครับเพราะว่าหลังๆนี่คลิปคลิป reel ผมจะเอ่อคลิป reel ผมค่อนข้างจะสั้น จะสั้นแล้วก็ผมไม่ค่อยเจ็ดนาที มาสั้นๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอีกแล้วครับมาสั้นๆมาทักทายเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมชาเล่ สีดำครับสีดำเห็นไหมครับสีดำอยู่ด้านหลัง ส่วนสีแดงก็สีแดงก็จะเป็น หน้าดำครับหน้าดำครับร้อนสุดๆไปเลยครับ มีตังมีตัง นะครับเมื่อกี้เช็คอุณหภูมิก็สี่สิบองศาครับร้อนเลยแต่ว่ามีลมครับมีลม ตอนนี้อยู่ใต้ต้นร่มไม้มีลมก็ ลมก็ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ่ายสองสี่สิบเจ็ดนาทีครับบ่ายสองสี่ปล่อยข้างนอกครับอยู่ในนาครับตอนนี้เขามาหลบพักร้อนอยู่ <laughs> ดูท่านอนเจ้ามีตังดูท่านอน มาแบบแป๊บๆครับปั๊บๆครับมา สวัสดีผมมองจอไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ามัน มันอยู่ในร่มเนาะอ่ามันอยู่ในร่ม <laughs> อยู่ใต้ร่มไม้ครับแล้วจอมันก็จะใส่เป็นข้อความดีกว่าผมว่าใส่เป็นข้อความแล้วก็ใส่เป็นข้อความให้มันขึ้นมาแป๊บเดียวครับ ผมว่าน่าจะโอเคกว่า สวัสดีนะครับสวัสดีครับจ้ามาเลี้ยงวัว มาเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวป่ะจ้าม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 าเกาให้ลูกวัวครับในสวนนี่แหละครับในสวนในนาเรานี่แหละครับ ปล่อยให้เขาอยู่ในไม่ได้ผมคิดตัวเองนะครับว่าคือผมเคยใส่เอฟเฟกต์ไปครั้งหนึ่งครับแล้วก็เหมือนมันกดโปรโมทไม่ได้เขาก็บอกว่าเหมือนติดเอฟเฟกต์กดโปรโมทไม่ได้ผมก็เลยไม่ใส่เลยผมใส่แค่คลิปเดียวสองตัวครับตอนนี้สองตัวนอนหลบแดด อันเจ้ามีซับนะครับเจ้ามีซับ เจ้ามีทรัพย์ก็ตัวเมียเหมือนกันนะครับ อันนั้นรถธรรมชาตินะครับเขาติดนะครับเจ้ามีทรัพย์เป็นวัวลูกติด วัวลูกติดมากับ นนนะครับเดือนแรมครับเดือนแรมแม่เขาก็สีดำๆนะครับเป็นชาวเล่นะครับคุณยุพิน สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับผมขึ้นมาแบบ สั้นๆครับสั้นๆครับ เมื่อวานเครื่องร้อนจนดับไปแล้วเองนะครับเนี่ย สวัสดีนะครับสวัสดีคุณยุพินด้วยครับผม สวัสดีนะครับไม่แน่ใจยังเข้ามาหรือเปล่าครับเห็นชื่อแวบๆเข้ามานะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับคุณ คุณคนสู้ชีวิตขอบคุณนะครับคลิปเรียวเหรอครับใช่ครับคลิปเรียว คลิปเรียวเขาของผมเขาแนะนำว่าประมาณสิบห้าบนธรรมชาติ เจ้ามีตังนี่เราทำเขานะครับเราทำเขา เจ้ามีทรัพย์ก็จะเป็นวัวลูกติดเดี๋ยวเดี๋ยวทักทายกับคุณใสก่อนก็ได้นะครับผม ขอบคุณนะครับคุณใสขอบคุณนะครับไม่รู้ระยองเป็นยังไงนะ สวัสดีครับสวัสดีคนสู้ชีวิตด้วยนะครับผมครับผม สี่สิบ